สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ Koh Lipe นะครับ อยู่ที่รีสอร์ท Bundhaya นะครับ อยู่ที่ห้อง Garden Deluxe Bungalow นะครับ ก็เรามาดูบรรยากาศภายในห้องกันเลยนะครับ นี่ครับ จัดห้องสวยงามพื้นขัดเงาอย่างดีครับ ห้องสภาพมองตอนนี้ถือว่าสะอาดเลยนะครับ ทีวีแอร์ตู้เย็น พัดลม แอร์ก็กำลังเริ่มเย็นแล้วนะครับ ตกแต่งห้องสวยดีมีมุ้งด้วย มีวิวเป็น สวนนิดนึง ข้างหน้าก็เป็นสวนเหมือนกันนะครับ ดูวิวข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ วิวข้างหน้า นี่ครับ เดินออกไปนิดนึงประมาณใกล้มากครับ นี่เป็นห้องแรกเลย ห้อง 201 น่าจะใช่นะครับ ก็มาดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำก็มีที่เป่าผมนะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็โอเคครับ ครบ แล้วก็มีทางนี้ด้วย จุดเด่นน่ารักน่ารักของเขา นี่ครับ เป็นวิวเล็กๆ อาบข้างนอกเอาดอโอเคครับ ก็ให้ดูแค่นี้พอ โอเคครับ แล้วก็จบด้วยภาพในห้องแล้วกัน จะดูข้างนอกนิดนึงก่อนแล้วกัน ในคลิปเดียวไปเลย ตรงนี้ครับ ก็มี ตู้เสื้อผ้า ไม้แขวนผ้าก็โอเคครับ ที่ใส่ผ้า น่าจะประมาณนั้น แล้วก็ นี่ครับ ตรงนี้ นี่ครับ ก็มีตู้เซฟด้วยนะครับ ให้เราเก็บของมีค่าไว้ประมาณนั้น ห้องสะอาดสวยเลยทีเดียว ห้องประมาณสักประมาณ 5,000 มั้งครับ ต่อคืน ไปแล้ว โอเคครับ จะดึงปิดแล้ว ไปครับ บรรยากาศข้างนอก นี่ อ๋อ ห้อง G201 นะครับ เป็นห้องแรก นี่บรรยากาศ Garden Deluxe นะครับ บังกะโล ก็นี่อยู่เราอยู่ห้องใกล้สุดเลยครับ ตรงนี้ทางเดินไป เจอหาดเลย นิดเดียวมาก ใกล้มาก เดินสักประมาณ 20 เมตรมั้งครับ โอเคครับ เราก็จบด้วยภาพแค่นี้ครับ บ๊ายบาย